สวัสดีค่ะ เอนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูที่ สิบ ไร่นะคะ ตอนนี้คือจะอยู่ตรงทางเข้าที่นะคะ ก็จะเป็นเส้นทางหลักค่ะ เพราะว่านี้จะเป็นถนนดำนะคะ เป็นถนนดำสามศูนย์ศูนย์เก้า เป็นทางหลวงชนบทค่ะ ของตำบลหนองสโหน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ทางเส้นนี้ก็คือที่กำลังจะมีรถวิ่งไปเนี่ย ก็คือจะไปที่เส้นตำบลหนองสโหนนะคะ ก็คือเป็นอยู่ตรงเขตของหนองสโหนเลยนะคะ ที่เป็นอบต.เป็นสำนักงานของตำบลหนองสโหนนะคะ แต่ถ้าเกิดไปทางด้านนี้นะคะ ถ้าไปทางด้านนี้ก็จะสามารถที่ว่าจะไปไปถึงเป็นเส้นทางที่จะไปอำเภอด่านช้างของจังหวัดสุพรรณบุรีได้นะคะ แล้วเส้นทางอ่าตรงจุดนี้นะคะ เป็นอันนี้จะเป็นเส้นทางที่จะเข้าที่ค่ะ อันนี้จะเข้าไปในที่นะคะ คือที่ตรงนี้จะห่างอยู่ที่ประมาณร้อยเมตรค่ะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในที่กันนะคะ นะคะ คืออ่าตรงที่ตรงนี้นะคะอ่าเข้าไปจะมันจะเป็น เป็นเส้นเป็นพื้นที่ที่ว่าทำสำหรับทำไร่ทำสวนได้นะคะ แล้วก็จะอยู่ข้างหลังกับบ้านคนนะคะ นี่ก็จะมีบ้านบ้านหลังใหญ่นะคะ จะอยู่อยู่แล้วนะคะ จะมีเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้าน แล้วก็จะมีไร่มันสำปะหลังนะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ของเรานะคะ ทางสาธารณะนี้ก็คือสามารถที่จะไปอ่าไปไปอีกของตำบลหนองสโหนเหมือนกัน ก็คือเป็นไปอยู่อยู่ตำบลหนองฝ้ายนะคะตำบลหนองฝ้ายก็อยู่อยู่เขตของเอ่ออำเภอเลาขวัญเหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถที่จะทะลุผ่านตรงนี้ได้เลย ก็คือเป็นเส้นทางสาธารณะนะคะ อันนี้จะเป็นไร่มันสำปะหลังนะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่สิบไร่นี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นอากาศยามเย็นนะคะ คือธรรมชาติดีมากเลยค่ะแถวนี้นะคะเดี๋ยวพามาดูนะคะ ที่สิบไร่ ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็อากาศจะสดชื่นนิดหนึ่งนะคะใกล้ถึงแล้วนะคะ คือเดินเข้ามาก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยเมตรได้นะคะ ก็จะเข้ามาในที่ได้เลยนะคะ พอสุดกำแพงของบ้านหลังนี้ก็เข้าในเขตที่สิบไร่แปลงนี้แล้วค่ะนะคะ พี่เอ๋ยปีนขึ้นตรงนี้ได้ปะ
ได้ ลงไปแล้วก็
อ่ะ เนี่ยค่ะ
ขึ้นแบบนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือเข้าเขตที่เราแล้วนะคะ ก็คือเท่ากับว่าที่แปลงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ อยู่หลังกำแพงนี้เลยนะคะ
เราจะข้ามไปเบาๆ
เราจะข้าม พี่เอ๋ยขึ้นได้ไหม
ได้
โอเค
ค่ะ
เนี่ยค่ะ อันนี้คือ อีกฝั่งหนึ่งของที่นะคะ ก็ อันนี้คือหลังกำแพง เริ่มต้นตั้งแต่หลังกำแพงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ค่ะ นี่นะคะ ณ ปัจจุบันเจ้าของเขาทำอ้อยอยู่ค่ะ มีทำอ้อยกับทำมัน พี่เอ๋ยมาทางนี้ดิ มาดิต้องลงมาทางนี้ นี่นะคะ จะ พื้นที่ทั้งหมด สิบ ไร่นะคะ แล้วเจ้าของเขาขายอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเป็นพื้นที่ไร่นะคะ แล้วก็ เอ่อ ปัจจุบันเจ้าของทำอยู่ ทำไร่อ้อยอยู่นะคะ แล้วถ้า เอ่อ เหมาะกับการที่ว่าทำไร่ทำสวน หรือมาทำโคกหนองนานะคะ เพราะมันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ พื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วในพื้นที่นะคะ เจ้าของเขาจะขุดบ่อน้ำไว้ให้แล้ว จะเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบมาอยู่ทำไร่ทำสวน หรือทำโคกหนองนานะคะ การทำเหมาะกับการทำการเกษตรในครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือโอเคมาก เพราะว่าเจ้าของเขาขุดบ่อน้ำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้คือพื้นที่กว้างของไร่ทั้งหมดเลย ที่ว่าสามสิบ เอ้ย ที่ว่าสิบไร่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อน้ำนะคะ อันนี้คือเนื้อที่ทั้งหมดของไร่นะคะ
ทีแรกพวกเราก็ไม่เดินไม่ได้
อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแนวเขตของที่ค่ะ จะเป็นเจ้าของเขาจะปลูกต้นยูคาลิปตัสไว้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ เป็นทางเข้าที่ ก็อยู่ตรงข้ามกับไร่มันนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าแล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นแนวเขตนะคะ ก็คือเป็นเจ้าของจะปลูกต้นยูคาลิปตัสไว้นะคะ และนี่ก็คือจะมีเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพามาดู บ่อน้ำนะคะ เป็นบ่อน้ำใหญ่เลยนะคะ ถ้าเกิด อ่า จะมาทำการเกษตรทำสวนในครัวเรือน ทำโคกหนองนา น้ำเรียกว่าเพียงพอใช้ในครัวเรือนเรามาก ถึงแม้ว่าเราจะมาทำสวนผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย เพราะว่าเป็นบ่อน้ำใหญ่ คือพื้นที่ของบ่อนี่ก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือจะบ่อน้ำนะคะ จะลึกมาก เออ อย่าเข้าไปใกล้นะลูก บ่อน้ำมันลึก บ่อน้ำจะลึกมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นบ่อน้ำค่ะ นะคะ ก็คือพื้นที่ในของบ่อจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่นะคะ อันนี้ก็คือจะมาเขตข้างหลังนะคะของที่ พี่เอ๋ยอย่าไปใกล้บ่อนะลูก คือในรูปโฉนดอะค่ะ ที่เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ พี่เอ๋ยอย่าไปใกล้เดี๋ยวหล่นลงไป น้ำมันลึก บ่อมันลึกมาก พื้นที่ตรงนี้ก็คือทั้งหมดสิบไร่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือตอนนี้นะ ปัจจุบันเจ้าของเขาปลูกอ้อยไว้นะคะ นี่อันนี้คือจะเป็นด้านหลังแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คืออยู่ติดกับบ้านคนนะคะ ถ้าเกิดถามเรื่องไฟฟ้าก็ เราผ่านเส้นเมนหลักอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะว่า ลงมาจากถนนใหญ่ถนนลาดยาง สามศูนย์ศูนย์เก้า เป็นทางหลวงชนบทก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด สิบ ไร่นี้ก็จะอยู่ที่ตำบลหนองสโหน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เจ้าของขายอยู่ที่ ไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ มีทั้งหมด สิบ ไร่ค่ะ นะคะ เป็นพื้นที่สวยๆ เหมาะแก่การที่ทำไร่ทำสวน หรือทำโคกหนองนานะคะ เพราะว่า ตอนนี้เรามีน้ำนะคะ ถ้าเกิดใครที่จะมาทำไร่ทำสวนมาอยู่อากาศ สดชื่นกับธรรมชาตินะคะ ก็เชิญชวนเลยนะคะ มาทำกับการมาอยู่กับธรรมชาติปลูกสวน ก็มีน้ำเพียงพอใช้ในครัวในครัวเรือนของเรานะคะ และเจ้าของเขาทำไว้ดีมากนะคะเขาทำคันดินป้องกันน้ำไม่ให้เข้ามาอะไรเงี้ยได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ พื้นที่สวยๆกันค่ะ อยู่กับธรรมชาติสวยๆค่ะ โอเคนะคะ